ที่มึงโกงมึงกินแผ่นดินไทย คิดบ้างไหมสำนึกไหมก่อนจะทำมาวันนี้ถึงเวลากฎแห่งกรรม มึงกล้าทำแล้วจะหนีไปทำไม ต่อให้หนีสุดขั้วโลกก็ไม่พ้น พ้นจากคุกแต่ไม่พ้นจากคนไทยคอยสาปแช่งให้ตกนรกหมกไหม ทุกชั่วโคตรวอดวายถ้าคิดหนี
ค่ะ
เอาละเริ่มช่วงนี้นะคะเราอยากจะไปดูเปิดคำพิพากษาที่ศาลยกฟ้องสุเทพเทือกสุบรรณที่ทักษิณชินวัตรเนี่ยฟ้องสุเทพฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะคะที่คุณสุเทพพูดว่าคุณทักษิณคงอยากจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีมั้งนะคะเมื่อวานนี้ศาลยกฟ้องเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
โดยเมื่อตอน 9:30 น.นะคะศาลพิพากษายกฟ้องคดีที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นโจทก์ฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ฝ่ายความมั่นคงเป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 328 เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ปีนี้ค่ะ โดยที่จำเลยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในทำนองว่าโจทก์ไม่ยอมแพ้ทางการเมืองและต้องการจะกลับมาเป็นประธานาธิบดี โดยคำพิพากษาโดยย่อมีดังนี้นะคะ
ค่ะ
ดิฉันจะอ่านโดยละเอียดเลยนะคะสลับกันอ่านกับคุณกมลพรนี่แหละนะคะ
ค่ะ ค่ะอยากให้ฟังโดยละเอียดจริงๆนะคะสำหรับคำพิพากษาชุดนี้
อยากให้ฟัง ค่ะ
ค่ะ
คดีนี้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นโจทก์ฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณข้อหาหมิ่นประมาท
ค่ะ
สืบเนื่องจากนายสุเทพได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเมื่อ 3 กุมภาพันธ์ว่าพันตำรวจโททักษิณคิดจะกลับมาเป็นประธานาธิบดี และยังกล่าวอภิปรายในสภาเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2552 ว่าผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าพันตำรวจโททักษิณชอบระบอบประธานาธิบดี ในจิตใจส่วนลึกของพันตำรวจโททักษิณอยากเป็นประธานาธิบดี จึงขอให้ศาลลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 ศาลได้ไต่สวนมูลฟ้องและได้นัดฟังคำพิพากษาในวันที่ 22 มิถุนายนคือเมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะ
และก็ศาลได้มีคำพิพากษายกฟ้องโดยวินิจฉัยว่าการกระทำของจำเลยนั้นเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริตเพื่อความชอบธรรม ป้องกันตนหรือป้องกันส่วนได้เสียกับตนตามครองธรรม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 329 วงเล็บ 1 โดยทั้งนี้ศาลได้พิเคราะห์จากพยานหลักฐานในชั้นไต่สวนมูลฟ้องโดยสรุปว่า
ค่ะ ในเนื้อความในการไต่สวนมูลฟ้องนะคะโจทก์เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือพันตำรวจโททักษิณระหว่างปี 2544 ถึงปี 2549 ระหว่างดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือว่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเห็นว่าโจทก์มีพฤติกรรมเหยียบย่ำชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จึงได้มีการเทศนาสั่งสอนโจทก์เอาไว้เมื่อวันที่ 22 กันยายนปี 2548 ว่า อย่าคิดอาจเอื้อมเป็นประธานาธิบดี รายละเอียดปรากฏตามหนังสือเอกสาร หมายล.4 และในส่วนตัวโจทก์เองก็ได้แสดงพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมต่อองค์พระมหากษัตริย์ คือวันที่ 25 ธันวาคม ปี 2548 โจทก์ได้พูดกับกลุ่มบุคคลที่หอประชุมอินดอร์สเตเดียมหัวหมากด้วยข้อความไม่เหมาะสมต่อองค์พระมหากษัตริย์ค่ะ
ต่อมาเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2549 โจทก์ได้พูดในรายการนายกทักษิณคุยกับประชาชนทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเรื่องการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของโจทก์โดยใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมต่อองค์พระมหากษัตริย์ และเมื่อ 29 มิถุนายน 49 โจทก์ก็ได้พูดต่อข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล ว่ามีผู้มีบารมีเหนือรัฐธรรมนูญก่อความวุ่นวายต่อระบอบประชาธิปไตยมากเกินไป ในครั้งนั้นทำให้นายมีชัยฤชุพันธ์ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าการกระทำของโจทก์ทำให้ประชาชนเคลือบแคลงสงสัยว่าโจทก์ไม่ปกป้องต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังปรากฏตามหนังสือพิมพ์เอกสารหมายเลขล26และล27นะคะเมื่อโจทก์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้มีการชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดงโจทก์ก็ได้โทรศัพท์พูดคุยกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชาชนระหว่างสัมมนาที่โรงแรมที่อำเภอปากช่องนะคะที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา โดยโจทก์ยอมรับว่าคนเสื้อแดงนั้นเป็นพลังสนับสนุนที่สำคัญของโจทก์ตามเอกสารหมายเลขล1การชุมนุมของคนเสื้อแดงทุกครั้งได้มีการนำรูปของโจทก์เนี่ยคือรูปของคุณทักษิณเนี่ยนะคะ ขึ้นนำขบวนเลย
ค่ะ
ตามปรากฏหมายเลขเอกสารล12และล15ก็คือ นี่คือนอกจากอ่านแล้วเนี่ยนะจริงๆถ้าได้ภาพพวกเอกสารที่ประกอบด้วยนะรับรอง
ค่ะ ค่ะ
โจทก์เนี่ยยังได้พูดคุยกับกลุ่มเสื้อแดงเรียกร้องให้บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคไทยรักไทยและพรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทย ขึ้นกล่าวบนเวทีปราศัยของคนเสื้อแดงด้วย
ค่ะนอกจากนี้นะคะศาลได้พิเคราะห์บท เกี่ยวกับคนที่เกี่ยวข้องกับตัวของคุณทักษิณเพิ่มเติมด้วยศาลท่านได้พิเคราะห์บอกว่านอกจากร้อยตำรวจโทชวลินทร์ รัฐศักดิ์สิริ
บอกนอกจากนี้
นอกจากนี้ค่ะชาวลินทร์
ชาวรินทร์เนี่ยเคยอภิปราย
รัฐศักดิ์สิริก็ได้อภิปรายเอาไว้นะคะที่มีความเชื่อมโยงกันแล้วก็ยอมรับในที่ประชุมสภาเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2552 ค่ะว่าพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยมีความเชื่อมโยงกันเป็นเนื้อเดียวกันและพรรคเพื่อไทยก็ได้จัดทำเสื้อสีแดงเตรียมเอาไว้ให้กับบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยเพื่อให้นำไปแจกจ่ายให้กับกลุ่มบุคคลเสื้อแดงที่มาชุมนุมในวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2551 ตามเอกสารหมายเลขล10 ล11 และการชุมนุมของคนเสื้อแดงทุกครั้งก็มักจะพูดจาพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นการชุมนุมเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2550 วันที่ 10 มิถุนายน 2551 วันที่ 15 สิงหาคม 2551 ด้วยค่ะ โดยเฉพาะการชุมนุมที่หน้าอาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2551 กลุ่มคนเสื้อแดงได้นำพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไปติดไว้ที่ฉากหลังของเวทีโดยมีข้อความที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งปรากฏตามเอกสารหมายเลขล18และต่อมาเมื่อวันที่ 31 มกราคม ปี 2552 มีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงหลายครั้งมีการตั้งโต๊ะเสนอให้ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญาข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอันปรากฏตามเอกสารหมายเลขล16และล20ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะคะศาลบอกว่าอย่างนี้จากพฤติกรรมของโจทก์ยังเป็นผลให้พลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรเขียนบท